วิดีโอสอนวิชางานบำรุงรักษาเชิงป้องกันและทวีผล หน่วยที่ ห้า การควบคุมงานซ่อมบำรุง หนึ่ง การควบคุมเหตุขัดข้อง หนึ่ง การขัดข้องเสียหายฉุกเฉินของเครื่องจักรอุปกรณ์เป็นหัวข้อการควบคุมที่สำคัญในการวางแผนบำรุงรักษาเพื่อทำให้เวลาขัดข้องน้อยลงค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาลดลงเนื่องจากมีการเตรียมอะไหล่พร้อมล่วงหน้าทำให้งานซ่อมบำรุงรวดเร็วขึ้น สอง วิเคราะห์รายละเอียดของการป้องกันมิให้เกิดเหตุขัดข้องซ้ำทำให้ทราบถึงต้นตอของสาเหตุแล้วทำการแก้ไขปรับปรุงเพื่อป้องกันมิให้เกิดเหตุขัดข้องซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในงานบำรุงรักษาไม่ทำให้เกิดเหตุขัดข้องแบบเดียวกันซ้ำๆ อีก สาม การวางแผนการบำรุงรักษาดีจะทำให้ระดับการบำรุงรักษาสูงขึ้นเหตุขัดข้องจากการสึกหรอจะน้อยลงจะกลายเป็นเหตุขัดข้องระยะแรกและเหตุขัดข้องโดยบังเอิญเท่านั้นส่วนมากเกิดจากความผิดพลาดของคนมากกว่า สี่ นอกจากงานบำรุงรักษาแบบการบำรุงรักษาเชิงป้องกันแล้วการบำรุงรักษาเชิงแก้ไขและปรับปรุงก็เริ่มมีความสำคัญมากขึ้นดังนั้นในแผนการบำรุงรักษาจึงเริ่มมีแผนงานการแก้ไขปรับปรุงมากขึ้น สอง การควบคุมวัสดุอะไหล่ซ่อมบำรุง ชิ้นส่วนอุปกรณ์และอะไหล่ซ่อมบำรุงเป็นปัจจัยสำคัญส่วนหนึ่งที่จะทำให้วิธีการบำรุงรักษามีประสิทธิภาพดีหรือเลวได้โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาซึ่งต้องใช้เวลาในการจัดหาชิ้นส่วนอุปกรณ์และอะไหล่เป็นเวลาค่อนข้างนาน เมื่อเทียบกับในประเทศอุตสาหกรรมซึ่งมีแต่ความพร้อมในการจัดซื้อและจัดหา ฉะนั้นการควบคุมชิ้นส่วนอะไหล่ซ่อมบำรุงจึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการควบคุมการบำรุงรักษาในบางครั้งชิ้นส่วนอะไหล่ซ่อมบำรุงอาจเป็นองค์ประกอบที่ควบคุมงานซ่อมบำรุงเลยทีเดียว การจำแนกประเภทชิ้นส่วนอะไหล่ซ่อมบำรุงอาจจำแนกเป็นประเภทใหญ่ๆได้สาม ประเภท หนึ่ง ชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องจักรซึ่งอาจแบ่งออกได้เป็นชิ้นส่วนอะไหล่ทางเครื่องกลไฟฟ้าและชิ้นส่วนอุปกรณ์ บริการอื่น ฮะ สอง วัสดุสิ้นเปลืองได้แก่อุปกรณ์สิ้นเปลืองต่างๆเช่นลวดสีท่อเหล็กท่อลมแผ่นโลหะพลาสติกซึ่งใช้ในการบำรุงรักษาแล้วจะไม่คงสภาพเดิมนอกจากนี้ยังรวมถึงอุปกรณ์ก่อสร้างเล็กๆน้อยๆที่ใช้ในการซ่อมแซมและน้ำมันหล่อลื่นที่ใช้กับเครื่องจักร สาม เครื่องมือช่างสำหรับใช้ในงานซ่อมบำรุงประกอบด้วยเครื่องมือต่างๆเครื่องมือวัดและทดสอบต่างๆเครื่องมือพิเศษต่างๆที่ใช้ในการซ่อมบำรุง สาม การควบคุมรายงาน การควบคุมรายงานคือการบริหารแรงงานในการทำงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายภายในระยะเวลาที่กำหนด และเสียค่าใช้จ่ายตามที่ประเมินไว้ โดยจะต้องมีกลยุทธ์วิธีต่างๆ ถูกนำมาใช้ สี่ การควบคุมค่าใช้จ่ายในงานซ่อมบำรุง ในหลายๆ อุตสาหกรรมค่าใช้จ่ายงานซ่อมบำรุงมักจะเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายในงานการผลิต และเมื่อเริ่มมีการควบคุมใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่งานติดตั้งงานบำรุงรักษารวมกับการใช้แรงงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดทำให้ค่าใช้จ่ายลดลงมากขึ้นอย่างไรก็ตาม ยังมีปัจจัยหลายประการที่ทำให้ค่าใช้จ่ายอย่างสูงอยู่เช่นการเดินเครื่องจักรไม่ถูกวิธีหรือผิดพลาด ดังนั้นถ้ามีการบริหารงานอย่างชัดเจนในการควบคุมค่าใช้จ่ายด้านแรงงานอย่างดี ก็จะทำให้มีความสามารถในการทำกำไรได้ดีตามไปด้วย หนึ่ง ปัจจัยที่มีผลต่อการควบคุมแรงงาน โดยมีปัจจัยอยู่ ห้า ประการ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกำหนดจำนวนและองค์ประกอบของแรงงาน โดยแต่ละงานของการปฏิบัติงานการบำรุงรักษาจะมีจำนวนแรงงานที่ใช้ไม่เท่ากัน ดังนั้นในการวัดภาระของงานจำเป็นต้องได้ค่าที่แน่นอนตามลักษณะของงานนั้นๆ เช่น งานซ่อมบำรุงรักษา งานซ่อมตามแผน งานซ่อมบำรุงรักษาช่านช้าง งานซ่อมฉุกเฉิน งานซ่อมแซมที่ไม่ได้วางแผนงานประจำส่วนงานที่ไม่ใช่งานบำรุงรักษาจะได้แก่งานโครงการ งานก่อสร้าง งานติดตั้ง งานดัดแปลงแก้ไข งานย้ายเป็นต้น ในแต่ละงานภาระของงานควรถูกแปลงหน่วยมาเป็นข้อมูลตัวเลขจำนวนคนของแต่ละงานรวมถึงองค์ประกอบของพนักงานจ้างเพื่อแน่ใจได้ว่าโปรแกรมนี้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลจากตัวอย่างง่ายเช่นการตรวจสอบการบำรุงรักษาเชิงป้องกันจะต้องทำทุกสองสัปดาห์โดยใช้ช่างเครื่องกลเป็นสามคนชั่วโมงดังนั้นในหนึ่งปีจะทำงานนี้เป็นจำนวนเจ็ดสิบแปดช่างเครื่องกล ชั่วโมง คิดจากหนึ่งปีมีห้าสิบสองสัปดาห์ดังนั้นทุกสองสัปดาห์ในหนึ่งปีคือยี่สิบหกคนคูณสามเท่ากับเจ็ดสิบแปด เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นสมมุติว่าโรงงานหนึ่งมีทีมงานอยู่ ห้า ทีมคือทีมประกอบทีมเครื่องกลทีมไฟฟ้าทีมเชื่อมและทีมแรงงานทั่วไป ตัวอย่างตารางการทำงานลักษณะต่างๆเป็นจำนวนชั่วโมงเช่นงาน พี เอ็ม ทำมีที่ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงและทำ อี แอล ที่ สองพัน ชั่วโมงรวมการทำ พี เอ็ม ในสองงานนี้เท่ากับ สามพันสองร้อย ชั่วโมงแล้วก็รวมงานทุกงานก็จะได้ระยะเวลาการทำงานทั้งหมดเป็นชั่วโมง การคำนวณหาค่าชั่วโมงการทำงานเป็นเปอร์เซ็นต์คำนวณจากเอาชั่วโมงการทำงานแต่ละงานไปหารด้วยชั่วโมงการทำงานทั้งหมดแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อย ส่วนการหาชั่วโมงการทำงานเป็นจำนวนแรงงานคำนวณได้จากชั่วโมงการทำงานไปหารด้วยชั่วโมงการทำงานมาตรฐานต่อปีซึ่งในตัวอย่างใช้ หนึ่งพัน แปดร้อย ชั่วโมงต่อคน ดังนั้นเพื่อให้เป็นจำนวนสัดส่วนอย่างง่ายๆให้ถือว่างานทั้งหมดจะถูกแบ่งเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงต่อคนต่อปีถือเป็นหนึ่งหน่วยดังตาราง ซึ่งจะได้ผลรวมออกมาเป็น สิบห้า หน่วยโดยประกอบด้วย สี่ หน่วยของทีมประกอบ สี่ หน่วยของทีมเครื่องกล สอง หน่วยของทีมไฟฟ้า สาม หน่วยของทีมช่างเชื่อม และ สอง หน่วยของทีมแรงงาน ซึ่งสามารถแยกเป็นเปอร์เซ็นต์ของแต่ละลักษณะงานได้อีกคือ งาน พี เอ็ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ งาน เอส เอ็ม สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ งาน ยู อาร์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ งาน อาร์ เอ็ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ งาน อี อาร์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ สอง การใช้แรงงานให้ได้ประโยชน์สูงสุด ประสิทธิภาพในการใช้แรงงานโดยการแบ่งงานออกเป็นหมวดหมู่จะเป็นการแสดงประโยชน์ที่ได้รับอย่างดีในเรื่องคุณภาพของการใช้งานและเมื่อมีการใช้แรงงานอย่างเพียงพอในงาน พี เอ็ม แล้ว ผลที่ได้จะเป็นการลดจำนวนแรงงานในการสร้างสรรค์งานฉุกเฉินกับงานไม่ได้วางแผนไว้ และเพิ่มจำนวนของแรงงานในงานวางแผนได้มากขึ้น ดังตัวอย่าง การจัดหาแผนผังองค์กรเพื่อเปรียบเทียบให้ได้จำนวนงานมากที่มีประสิทธิภาพและประโยชน์ขึ้น จากตารางจะพบว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานถูกใช้การบำรุงรักษาเชิงป้องกัน และ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในงานวางแผนส่วนงานซ่อมฉุกเฉิน และงานไม่ได้วางแผนจะถูกใช้ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ส่วนงานที่ไม่ใช่งานบำรุงรักษาจะถูกใช้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สาม การควบคุมงานล่วงเวลา การใช้งานล่วงเวลาควรจะเป็นการทำงานที่จำเป็นเท่านั้นเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากและควบคุมได้ แต่อย่างไรก็ตามในนโยบายจะกำหนดขึ้นมาหรือไม่ก็ได้ตารางที่จะเป็นตัวอย่างที่แสดงรายงานล่วงเวลารายสัปดาห์ และเหตุผลที่ต้องทำงานล่วงเวลาเพื่อช่วยให้ทราบว่างานล่วงเวลาถูกควบคุม และใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากตารางจะพบว่า สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของการทำงานล่วงเวลาถูกนำมาใช้ในการเรียกเข้ามาทำงานหลังเวลาทำงานแล้วอีก สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นงานฉุกเฉินที่ต้องเข้ามาแก้ไขให้ทันท่วงทีส่วน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นงานที่วางแผนแต่ไม่เสร็จตามกำหนด สี่ การควบคุมการขาดของแรงงาน ควรมีการทำรายงานบันทึกเพื่อให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจและประเมินสถานการณ์เพื่อใช้ในการควบคุมแรงงานให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพดังตัวอย่างตารางการควบคุมแรงงาน ห้า การปรับปรุงแรงงานเพื่อให้ได้ผลผลิตต่อหน่วยสูงสุด ผลผลิตจะถูกวัดจากคุณภาพของการควบคุมแรงงาน โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของเวลาที่ฝ่ายบำรุงรักษาใช้ไปกับจำนวนของสินค้าที่ผลิตออกมา โดยข้อมูลจะต้องละเอียดแม่นยำรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ใช้จริง โดยการเปรียบเทียบแต่ละครั้งข้อมูลจะต้องมาจากพื้นฐานเดียวกัน ห้า การควบคุมวัสดุอุปกรณ์ การควบคุมวัสดุอุปกรณ์ในฝ่ายบำรุงรักษานั้น คือเป็นการใช้วัสดุอุปกรณ์ในสต็อกได้อย่างมีประสิทธิผล และได้รับการสนับสนุนที่ดีจากฝ่ายจัดซื้อเพื่อให้แน่ใจได้ว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องการนั้นยังมีอยู่ตลอดเวลาตามเวลาที่ต้องการ และมีจำนวนเพียงพอสำหรับการดำเนินการในอีกมุมมองหนึ่งวัสดุอุปกรณ์ในฝ่ายซ่อมบำรุงต้องสามารถตอบสนองความต้องการใช้อย่างต่อเนื่อง โดยฝ่ายคลังสินค้าเป็นผู้จัดหา ดังนั้นการประสานงานระหว่างฝ่ายซ่อมบำรุงฝ่ายจัดซื้อและคลังสินค้าต้องเป็นไปอย่างดี และควรมีวิธีการปฏิบัติงานรองรับความสัมพันธ์ในการทำงาน ความสำเร็จในการควบคุมวัสดุอุปกรณ์สำหรับฝ่ายซ่อมบำรุงจะขึ้นอยู่กับความเข้าใจในการให้บริการของแต่ละฝ่ายของงานตัวเองเช่นทางฝ่ายซ่อมบำรุงต้องสามารถชี้ชัดหรือระบุได้ชัดว่าวัสดุอุปกรณ์นั้นเป็นอย่างไรขนาดรูปร่างวัสดุชนิดการใช้งานและเข้าใจถึงระยะเวลาในการรอคอยเมื่อมีการสั่งวัสดุอุปกรณ์นั้นๆในอีกด้านหนึ่งทางฝ่ายจัดซื้อและคลังสินค้าจะต้องคอยสนับสนุนให้การหาและส่งมอบอย่างสุดความสามารถโดยรูปแบบความสัมพันธ์ในการทำงานซึ่งเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ความจำเป็น needs ของวัสดุอุปกรณ์ต่อแผนกบำรุงรักษาโดยแบ่งออกเป็นสามลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความต้องการโดยแผนกบำรุงรักษาจำเป็นต้องสามารถรักษาความถูกต้องของวัสดุอุปกรณ์เป็นจำนวนที่ถูกต้องในเวลาที่ต้องการ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องระบุไว้ว่าวัสดุอุปกรณ์นั้นต้องการเป็นจำนวนเท่าไหร่และเมื่อไหร่ สอง วัสดุคงคลังโดยส่วนใหญ่แล้วพนักงานแผนบำรุงรักษาจะไม่ค่อยเข้าใจในระบบการปฏิบัติงานในการเบิกจ่ายซึ่งในที่สุดก็จะเกิดปัญหาของขาดหรือเกินดังนั้นหัวหน้างานควรจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมและจัดระเบียบการปฏิบัติงานร่วมกับฝ่ายเสมียนเพื่อให้มีการเบิกจ่ายอย่างถูกต้องตามจำนวนและชนิดที่นำไปใช้รวมถึงการนำเข้ามาเก็บในสต็อกด้วยเพื่อให้การเรียนรู้และการเข้าใจในวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เป็นอย่างดีควรมีการนำรูปประกอบของเครื่องจักรมาใช้เพื่อให้พนักงานเข้าใจและเบิกจ่ายได้ถูกต้อง อากจากนั้นในปัจจุบันได้มีการนำเอาโปรแกรมสำเร็จรูปต่างในการควบคุมและดูแลวัสดุของกวงมาใช้เพื่อเป็นความสะดวกแม่นยำและช่วยลดเวลาค่าใช้จ่ายในการรัวจอสอัปโดยมีการป้อนข้อมูลอัปเดตทุกวันโดยรวบรวมข้อมูลจากการเบิกจ่ายมาแล้วป้อนข้อมูลเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่ได้จะเป็นข้อมูลที่แท้จริงซึ่งเหมาะสำหรับการนำมาใช้พิจารณาการสั่งของว่าวัสดุอุปกรณ์ใดถึงกำหนดต้องสั่ง เป็นต้น สาม ชิ้นส่วนหลักในการบำรุงรักษาเป็นช่วงเวลาประจำจะต้องมีการเปลี่ยนอุปกรณ์อะไหล่บางชิ้นที่ถึงอายุการใช้งานแล้วเช่นชิ้นส่วนในชุดขับมอเตอร์เครื่องยนต์และอุปกรณ์ส่งกำลังเป็นต้น โดยต้องทราบถึงอายุการใช้งานชิ้นส่วนที่จะเปลี่ยนอย่างดี ดังนั้นควรมีการวางแผนในการสั่งอุปกรณ์อะไหล่เหล่านี้ไว้แต่เนิ่นๆและคำนึงถึงเวลาที่ใช้ในการขนส่งเพราะบางชิ้นอาจจะต้องสั่งจากต่างประเทศซึ่งจะต้องใช้เวลาในการรอคอยอย่างน้อย สองถึงสาม เดือน